ก็สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม KoujiSoul นะ และในตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมา ปั้น Diablo เป็นร่าง Hyper Max ใน ไอ ดี เป็ดของผมนะอ่าก็พอดีว่าผมเนี่ยได้ทำการเก็บกบ Ultra แปด ดาวเนี่ยครบ ยี่สิบ ตัวแล้วนะครับอ่าตอนนี้ก็เลยมาแล้วนะครับผมก็มีประมาณ ยี่สิบสี่ ตัวแล้วนะครับ ถ้านับรวมกับ กบเรียวนาที่มีชนิดนะครับอืม โอเค ก็เดี๋ยวจะมาปั้นในคลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมารีวิวในปัจจุบันด้วยนะครับอ่าว่าตัว Diablo เนี่ยมันเป็นยังไงเนาะอ่ะโอเค เพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเรามาปั้นกันเลยดีกว่า คือ ตัวเนี้ยนะครับผมผม คิดว่ามันยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ แล้วก็ความสามารถ hyper อ่ะยังดีอยู่แน่ๆนะครับ เออความสามารถ hyper ของมันน่ะคือ อ่าเพิ่มแร่ธาตุ ศัตรูนะครับผมหนึ่งตัว หนึ่งพัน หน่วย เออซึ่งความสามารถเนี้ยเถื่อนมากๆครับใน พี วี พี เนี่ยยังใช้ได้ดีอยู่นะเออผมบอกเลยว่า combo เนี่ยยังสุดจัดเหมือนเดิมนะครับเออไม่มีเปลี่ยนแปลงนะคือ ยกอ่าคือตอนเนี้ยมันยังใช้ดีอยู่แต่ ไม่แน่นะครับผมต่อไปทางเกมอาจจะ nerf หรือว่าจะ buff ก็คงต้องรอดูกันอีกทีนะครับอืม แล้วก็ อ่าอาจจะมีความสามารถใหม่ๆมานะครับอืมอาจจะมีความสามารถใหม่ๆมาในอนาคตซึ่งอาจจะทำให้ อ่าตัว ความสามารถ อ่าเพิ่มแร่ สองเนี่ยอาจจะแบบ drop ลงก็ได้เออใครจะไปรู้นะครับต้องรอดูในอนาคตแต่ตอนนี้มันยังใช้งานได้ดีอยู่นะเอออันนี้ผมแค่พูดถึงอนาคตเฉยๆนะครับเออเมื่อกี้นะ โอเค เอ่อเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ โอเคเรียบร้อย ปั้นเป็นร่าง Ultra Max แล้วนะ ก็ เอ่อขอประชาสัมพันธ์หน่อยละกันนะครับผมประชาสัมพันธ์เรื่องเดิมนั่นแหละนะครับใครที่ยังไม่มีอ่า Discord นะครับก็สามารถเข้า Discord ของผมได้นะครับเป็น Discord เกี่ยวกับเกม LINE Rangers แล้วก็เกมอื่นๆนะครับเออเป็น Discord ของผมเองซึ่งเป็นเป็น Discord ที่อ่าเอาไว้พูดคุยและเปลี่ยนข่าวสารกันนะเออสามารถเข้าได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ใครยังไม่มีกลุ่ม LINE Rangers กลุ่มที่กลุ่มที่สี่ของผมนะครับก็สามารถเข้าได้นะครับผมใน อ่าลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์อ่ากลุ่ม LINE Rangers กลุ่มที่สี่ให้นะครับอืม โอเค ไปฮะ อัปเกรดเป็นร่าง Hyper Max กันเลยดีกว่า โอเคเรียบร้อยครับได้ความสามารถเพิ่มแร่สองมาแล้วนะอ่าโอเคก็ถือว่า อ่าปั้นไวนะครับผมพอดีว่าผมปั้นในวันอาทิตย์นะครับผมที่ยี่สิบหกมีนาเออผมปั้นล่วงหน้านะครับ ก็คลิปนี้คงจะไม่ได้ลงวันอาทิตย์นะครับไม่รู้ว่าจะลงวันไหนแต่คงจะไม่ใช่วันอาทิตย์นะโอเค เรียบร้อยนะครับผม มันสามารถอัปเกรดเป็นร่างเก้าดาวได้นะ แต่ว่าผมยังไม่อัปเกรดละกัน ขอขออันนี้เรื่อยๆก่อน ขอดูก่อนนะครับ ขอดูก่อนว่าจะอัพดีไหมเออ ที่จริงอยากจะได้ความสามารถฟื้นพลังนะ เออ น่าสนใจอยู่เหมือนกัน แต่ตอนนี้ขอรีวิวร่าง Hyper Max ตอนนี้ก่อนนะ อ่า โอเค ก็ Diablo นะครับผม เป็นสายพลังนะ ธาตุไฟนะครับ ผมก็ได้ใส่เกียร์เป็นคาถาเวทของราชินีแซลลี่ รองเท้าปีกเมฆ แล้วก็กระเป๋าปีกแห่งความมืดนะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะ ก็จะได้ status ประมาณนี้ครับ และถ้าใช้จริงประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบ นะครับ ถ้าใช้จริงๆเนี่ย บวกสมบัติไปด้วยมันจะลดน้อยกว่านี้นะครับ อืมต้าน skill เนี่ยมีประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราความแม่นยำของทักษะประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์นะครับ หลบ skill ประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์นะครับ อัตราการใช้ skill ที่หนึ่งกับสองประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ มีความเร็วในการเคลื่อนที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ อืม มีพลังชีวิตโดยรวมประมาณ สามสิบแปด ล้าน มีพลังโจมตีโดยรวมเนี่ยประมาณ หนึ่ง ล้านนะ อ่า มีความเร็วในการโจมตีปกตินะครับผมพื้นฐานเนี่ยเป็นปกตินะ แล้วก็มี เอ้ย ขออภัยเมื่อกี้ <laughs> ผมพูดว่าอันนี้เฉยๆนะครับ พูดกำกวมอีกแล้ว พูดแบบกลับคำนะครับ ผมขออภัย <laughs> ก็มีความความเร็วในการพื้นฐาน เอ้ย ความเร็วในการโจมตีปกตินะครับผม แล้วก็มีความเร็วในการเคลื่อนที่พื้นฐานเนี่ยเร็วนะ เออ โอเค ขออภัยที่ทำให้สับสนนะ <laughs> โอเค ก็ skill ที่หนึ่งนะครับผมก็จะมียกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูนะครับ damage สามสิบสอง เท่านะครับ แล้วก็ลดพื้นที่การใช้ทักษะของศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า วินาที อ่าระยะ skill ของของ skill ที่หนึ่งนะครับก็กว้าง สองร้อยแปดสิบ จุดก็ถือว่ากว้าง กว้างน้อยอยู่นะ ก็กว้างไม่มากนะครับ แต่ก็เป็น skill ที่ใช้ได้อยู่ แต่ผมมองว่า skill นี้มันดีไม่สุดและมันก็เวลาไปเล่นใน พี วี พี เนี่ยมันเล่นยากนะครับ skill นี้เพราะว่ามันไม่มีทะลุอมตะหรือว่ายกเลิกภาวะอมตะเลย เสียดายเหมือนกันนะครับ skill นี้โอ้โหนึกว่าทางเกมจะ buff ให้มียกเลิกทักษะอมตะหรือว่าทะลุอมตะซะอีกนะครับ เสียดายเสียดาย แล้วก็ skill ที่สองในร่าง hyper นะครับก็จะเป็นเพิ่มอัตราการหลบทักษะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วินาที เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วินาที ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตต่อหนึ่งวินาที นาน เจ็ด วินาทีครับ ก็ระยะ skill ของ skill ที่สองนะครับก็กว้าง สามร้อยหกสิบ จุดนะครับ ก็ถือว่ากว้างมากๆเลยนะครับ ก็เป็น skill buff ให้กับพรรคพวกนะ อืม เป็น skill ที่ดีเลยนะครับ แล้วแล้วก็ skill เนี้ยเป็น skill ที่ buff หน้าป้อมได้ด้วยนะครับ ถือว่าดีเลยทีเดียว โอเค มีความสามารถ Ranger ธรรมดาหรือว่าร่าง Ultra เป็นความสามารถกลุ่มนะครับผมเกิดใหม่เป็น slime สองนะอ่าก็จะจะได้รับ buff พลังโจมตีนะครับเมื่อมี Ranger slime ภาคสองนะครับอย่างน้อยสองตัวอยู่ในทีมเดียวกันเนาะอ่าแล้วก็มีความสามารถ hyper ก็คือศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นสองครับก็คือเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วย หนึ่งตัวของศัตรูนะครับอืม โอเคก็ถือว่าเป็นความสามารถ hyper ที่ดีมากๆนะครับยังติดดีนะเออยังติดดีเลยครับตอนนี้ณปัจจุบันนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นใน stage หลักกันสักนิดสักหน่อยดีกว่านะครับ จะให้ดูว่า damage มันเป็น มันเป็นอ่า damage เนี่ยมันเท่าไหร่เนาะ อืม แล้วก็ อ่า รูปร่าง skill มันเป็นยังไงเออพวกการไล่เอฟเฟกต์อะไรแบบนี้นะ โอเค skill สองก็ buff หน้าป้อมครับ skill หนึ่งก็ damage อ่ะ damage นะครับเป็นตัวสายพลังที่ damage ก็ถือว่าโอเคค่อนข้างโอเคนะครับแต่ก็ไม่ได้ดีมาก อุ้ยทีเดียวแตกเลยเหรอวะ โอ้โห ทีเดียวแตกเลยอะ <laughs> ไม่เป็นไร นะครับ ก็ผมคิดว่า ต้อง ใส่เกียร์พลังชีวิตให้มันเยอะๆนะครับแล้วก็มีหลบ skill สูงๆหน่อยนะครับตอนนี้คือผมใส่หลบ skill แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับประมาณ ห้าสิบ เปอร์ มันก็เลยดู เปราะบางไปหน่อยแล้วก็ พลังชีวิตผมโดยรวมแค่สามสิบสองล้านเองนะครับ ถ้าใส่ถึกกว่านี้ก็น่าจะ อ่าถ้าใส่ถ้าใส่เกียร์ที่มีพลังชีวิตมากกว่านี้ก็น่าจะถึกมากขึ้นเนาะ เอาง่ายคือตัวนี้เอามา combo เป็นตัว เพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยแล้วก็เอามา buff ให้กับเพื่อนครับ แล้วก็เน้นให้มันยืนนานนะ เน้นให้มันยืนนานนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปฮะถ้าเกิดว่า อ่า ไม่มีเกียร์พลังชีวิตให้มันเลยเนี่ยมันก็คงจะเปราะบางไปหน่อย อืม อ่าเดี๋ยวลองดูด่านนี้แล้วกันนะครับ เอาด่านนี้อีกรอบหนึ่งนะ โอเค เกียร์ฟรีนะครับของ Diablo นะครับใส่เกียร์ฟรีเป็นค้อนรองเท้ากระเป๋านะสามเกียร์นี้นะครับผม โอเค ถ้าเกิดว่าไม่โดน skill หนักๆนะ คือน่าจะยืนได้ดีอยู่ อืม อันนี้เฉพาะด่าน stage หลักนะครับเออเดี๋ยวต้องลองไปเล่นดูในเอ่อ พี วี พี ดู โอเค ป่ะเดี๋ยวเราลองไปเล่นใน พี วี พี ดูครับ อ่าไป let's go ก็เพิ่งผ่านเดือนของมันไปเนาะก็เป็นอ่าสลามภาคสองเนี่ยที่แบบเป็น Ranger ที่แบบเป็น อ่าเป็นอนิเมะที่เดียโบมาเนี่ย ก็เพิ่งผ่านไป เกือบเกือบเดือนหนึ่งนะครับอืม เดือนกุมภาพันธ์นั่นแหละนะครับเดือนของโคโลโคโลโวสลามภาคสองนะครับก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ มันแบบ nerf หรือว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวต้องมาลองเล่นดูใน พี วี พี แล้วกันเนาะอืม <laughs> เอาง่ายคือต้องมาลองเล่นเอาอ่ะเออ น่าฮะ โอเคเดียโบ นะครับผมเอามาใส่ในทีม B นะ โอเค let's go ฮะ เดียโบปล่อยมาแล้วนะครับก็บัมให้กับเพื่อนนะ อ่าฮะ อ่ะยืนได้อยู่ไหม โอ้ my god เจอเลมเข้าไปนะครับคงจะแบบ จุกอะผมว่าเจอเลมเข้าไปแล้วก็เลมใส่ skill damage โดนเดียโบผมว่ามีจุกอะตายแล้ว โอเคผมว่า ผมต้องเลือกทีมตีดีๆแล้ว คือถ้าเลือกทีมไม่ตีไม่ค่อยดีเนี่ยผมว่าน่าจะม่องแท่งแน่นอน เจอเลมอะผมลืมไปเลยว่าเลมมันใบ้สายไหวพริบซึ่ง สายไหวพริบผม เป็นตัว damage หลักซะด้วย ถ้าเกิดว่าโดนใบ้แบบไม่ให้ใช้ skill ก็เรียบร้อยอะผมก็เลยคิดว่าต้องหลีกเลี่ยงการเจอกับ อ่า เลมอืม โอเค เอาเดียโบมา buff เอาเดียโบมา buff วิ่งเร็วให้เพื่อนไป let's go อ่าถ้าเกิดว่าไม่เจอตัว damage ธาตุน้ำหนักๆนะครับที่แบบเป็นตัวเจ๋งๆอย่างเช่นชิโนสเกะริโมรุ เลมอย่างเงี้ยเดียโบเนี่ยยืนได้ดีเลยนะครับและถ้าเกิดว่าไม่เจอพวกแสงธาตุแสง damage หนักๆหรือว่าธาตุมืดอย่างเช่นอ่าไว้เนี่ยมันก็ ก็ยืนได้ดีด้วยนะครับอืม เอาง่ายคือหลีกเลี่ยงตัวที่แบบ เป็นตัว damage หนักๆที่แบบเดียโบแพ้ทางอ่ะเออเดียโบคงจะสามารถ ยืนได้ดีแล้วก็ช่วยเหลือทีมได้ดีครับ เจอเลมอีกแล้วอ่ะ เอ่อ ทีมไหนดี ทีมนี้ก็น่าจะได้นะเดี๋ยวลองทีมนี้ดูนะ โอเค let's go ครับผม Diablo มา Diablo อ่า buff ให้เพื่อน ยืนแผงหน้า อ่ะ โอเค ผมเอามายืนช่วยอดัมด้วยนะ เออ เผื่ออดัมตายแล้วยังมีเดียโบยืนช่วย อะไรแบบนี้ โห ศัตรูคือโหดมากอะ ศัตรูมีเกียร์ดีหรือเปล่าวะซารีน่าไม้ไม่ค่อยตายเลย เอ้ย ผมลืมไป ผมไม่มีตัวธาตุไฟนี่หว่า เอ้ย ไม่ดิ ผมไม่มีตัว damage ธาตุไฟหนักๆ ผมลืมไปเลย โอ้ my god บอทโหดคุณผู้ชม บอทมันกดอมตะ โอ้โห รอบนี้ก็เลยแพ้เลยครับ โอ้โห เรียบร้อยเลย โอ้โห บอทมันโหดอ่ะ รอบนี้บอทโหดครับ รอบนี้บอทโหด คือเมื่อกี้บอทมันกดอมตะได้ทันท่วงทีมากๆอ่ะ ผมแพ้เลยอ่ะ คือเกินไปอ่ะเมื่อกี้ <laughs> ก็เลยแบบยอมแพ้ไปซะนะ เกินไปจริงๆเมื่อกี้บอทโหดเกินนะครับ นี่ขนาดลีกทองสามนะเนี่ย บอทยังเก่งขนาดเนี้ย ผมมองว่าบอทมันเก่งมากขึ้นแบบมากกว่าแต่มากขึ้นกว่าแต่ก่อนนะ แต่ก่อนนี่คือแบบเออมากอะบอท แต่เดี๋ยวนี้คือแบบฉลาด เออ ฉลาดบางครั้งอะเออ แต่พอมาเป็นบอทฝั่งผมอะป้องป้องป้องกันฝั่งผมอะคือแบบทำไมมันดูเออเออจังวะ เออ งงอยู่เหมือนกัน งงใจอยู่เหมือนกัน อ่ะ เจอตัวนี้ เดี๋ยวลองเล่นดูนะครับ ไป let's go ไป เหมือนเดียโบจะโดน buff ในเดือนของมันอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้โดน nerf หรือยัง ผมว่าน่าจะโดน nerf แล้วล่ะมั้ง คือมันไม่ถึกเหมือนตอนที่มันมาแรกๆนะครับ อืม แต่ผมคิดคิดว่ามันจะมันมันใช้ได้ดีมากกว่าตอนที่มันมาแรกๆอ่ะ ช่วงแรกๆอ่ะ ช่วงแรกๆเลยอ่ะ เออ ผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่ามันน่าจะน่าจะน่าจะดีกว่าตอนนั้น คือตอนหลังหลังจากหลังจากโดน buff อ่ะ เดียโบถึงจะแบบ อ่า ใช้ได้ดี เออ ใช้ได้ดี อืม ผมคิดว่า ตอนนี้เดียโบน่าจะโดน nerf ไปนิดหน่อยหรือเปล่า อืม เพราะความถึกผมมองว่ามันเปราะบางไปนิดอะ เออ แต่มันก็ไม่ได้เปราะบางเหมือนตอนที่มันมาใหม่ๆอะ ช่วงแรกๆ ตอนที่ยังไม่โดน buff เออ โอเค อ่ะ ถือว่า ช่วยเหลือทีมได้ดีอยู่นะครับ แต่ถ้ามันตายอ่ะ ผมมองว่ามันจะเป็นตัวที่แบบว่า อ่า เอามาเข้าทีมแล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดว่ามันปล่อยมาแล้วตายอ่ะ เออ ผมมองว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องหาเกียร์ดีๆใส่ให้มันนะ แล้วก็เลือกทีมตีดีๆนะคุณผู้ชม ไม่งั้นมันจะเสียเปล่านะครับ ความสามารถ hyper ของมัน แล้วก็ buff ของมันด้วย เอ่อ รอบสุดท้ายแล้วกันนะครับ รอบนี้เนี่ยผมจะลองเล่น เอ่อ ค้าง เมื่อกี้ค้าง <laughs> คุณผู้ชมเมื่อกี้ค้างขออภัยครับ โอเค เดี๋ยวมาลองเล่น เอ่อ กับทีมที่แบบ damage น้ำ หนักๆดูนะ แบบว่าเอาทีมที่ผมพอจะสู้ได้ด้วยอ่ะ <laughs> เออ เอาทีมที่ผมพอจะสู้ได้ด้วย บอสเค โอ้โห หนักจังวะ หนักมากๆเลยอ่ะ แต่ละทีม เดี๋ยวนี้ลีกทองสามก็ตึงขนาดนี้แล้วอ่ะ คุณผู้ชมคิดเอาแล้วกันนะ ลีกเพชรนี่คือแบบอย่างกับลีกมาสเตอร์แต่ก่อนอ่ะ เออ ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้อ่ะเกมเนี้ย สายเติมคือเยอะมาก ผมมองตรงเกมเนี้ย <laughs> แล้วก็ ถ้าจะเป็นสายฟรีอ่ะ สายฟรีคงจะเล่นมานานแล้วนะครับ ใครที่เป็น ไอ ดี สายฟรีอ่ะ อืม ถึงจะยืนอยู่ลีกเพชรได้ เอ่อ ไปไหน ลีไปไหนก็เจอแต่เลมกับเอมิเลีย ทีมนี้ อ่ะ แพ้ช่างมัน ขี้เกียจรีแล้ว ลองเล่นทีมนี้ดูแล้วกันนะครับ โอเค let's go โบะโบะโบะ ทีมนี้มีเลมนะครับผมเป็นตัว damage ธาตุน้ำเนาะ อ๋อยังไงก็ต้องเจอเลมว่ะ หลีกเลี่ยงกันไม่เจอเลมไม่ได้เลย ไม่เป็นไรผมมีเอมิเลียเอาไว้ stun เลมอยู่ แต่ มัน stun แค่ชั่วคราวอ่ะ มันแบบว่า เลมมันถึกอ่ะ เออ มันถ้าเกิดว่ามันไม่ตายมันก็ อื้อหือ ยังป่วนได้ดีเหมือนเดิม โอเคครับ เดียโบยืนได้ไหม โอ้โห เดียโบแตกเลยว่ะ เออ มีจอมาริมารุด้วยนะครับ มีจอมาริมารุด้วยฝั่งนั้น <laughs> รอบนี้เจอ damage น้ำจัดจ้าน สามารถดูเดียโบได้เลย ว่ามันยืนได้ไหม มันก็พอจะยืนได้ประมาณนึงนะ เออ แต่ถ้าเกิดว่าโดน skill แบบอันเนี้ยมันก็คงจะไม่ไหว อ่ะ เวลาเราโดนอัดหน้าป้อมอย่างเงี้ย แล้วแบบมีเดียโบมา buff วิ่งเร็วให้กับเราอ่ะ ผมมองว่ามันดีนะ ผมมองว่ามันดีเลย มันดีเลยแหละประมาณนึง เพราะว่า ฝั่งศัตรูถึงมันถึงฝั่งศัตรูจะได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ไม่ ไม่มาทำร้าย ไม่ดิไม่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มาดันถึงหน้าป้อมเราแบบ สุดๆอ่ะเออแต่ว่าผมก็แพ้ตัวบินอยู่ดีฮะ <laughs> ผมก็ลืมพัดพายุ โอ้โห เดี๋ยวดูเกียร์เขาก่อนนะครับ โอ้เลม เกียร์เอาเรื่องนะครับ เกียร์เอาเรื่องอะแต่ผมคิดว่ารอบรอบที่แล้วรอบเนี้ยผมน่าจะชนะได้อยู่แต่ว่าผมประมาทไปนะครับ ลืมกดพายุ กะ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 อาเขาเรียกว่าอะไรกะแรงเร็วหนาลดไฟหน่วยพิเศษไม่ถูก ผมลืมไปแล้วว่ามันซ้อนกันอยู่ ตัวมันซ้อนกันมันไม่ค่อยตาย เพราะว่าสลีอัศวินขาวผมมันเป็นธาตุไฟไง ลืมไปแล้วว่าเลียวนาดบินมันเป็นธาตุน้ำมันแพ้ทางนะครับผมสลีอัศวินขาวแพ้ทาง อืม โอเค ก็โดยรวมแล้ว Diablo นะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีเลยแหละ ระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ตัวติด meta นะ เป็นตัวที่เอามา combo ความสามารถ hyper ได้นะครับ ถ้าจะให้พูดอะตัวนี้มันคล้ายๆกับตัวอ่าอาซาคุระโยแต่ดีขึ้นมาหน่อย อืม แต่ดีขึ้นมาหน่อยครับ เออสำหรับผมนะ มันคล้ายๆกับอาซาคุระโย อืม เหมือนตอนโคลโบชามันคิงอ่ะ เอออาซาคุระอาซาคุระโยของโคลโบชามันคิง แต่ตัวนี้มันจะดีขึ้นมาหน่อยเดียโบนะครับ อืม เรื่องของความถึกผมมองว่ามันเปราะไปหน่อยนะ เป็นสายพลังที่เปราะไปหน่อยนะครับ อืม อีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นธาตุไฟด้วยมั้ง ก็เลยโดนธาตุน้ำแบบ อ่ายำ โดนแกง โดนธาตุน้ำแกงนะครับ เออ ติดอีกอย่างหนึ่งก็คือ skill หนึ่งไม่ทะลุอมตะ หรือว่ายกเลิกภาวะอมตะ อันนี้เสียดายเสียดายมาก เสียดายเสียดายจริง อืม เดี๋ยวผมจะลองอาจจะนะ อาจจะลองอัปเกรดเป็นร่างเก้าดาว แล้วก็หารีหาความสามารถฟื้นพลังมาดูนะครับ เผื่อมันจะใช้งานดีขึ้นเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการปั้น Diablo เป็นร่าง Hyper Max นะครับ แล้วก็รีวิวแบบพอหอมปากหอมคอนะครับ ในปัจจุบันว่ามันเป็นยังไงบ้าง ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชม เข้ามารับฟัง แล้วก็เข้ามากดไลค์ กดติดตาม กด subscribe นะครับ อันนี้ subscribe กับติดตามก็เหมือนกันนี่ว่า <laughs> ขออภัยฮะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนมาโดยตลอดนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่เมื่อ I come back นะ บ๊ายบาย